ในเวทีระดับระหว่างประเทศเห็นได้ชัดนะคะว่าสำหรับคนที่ทำหน้าที่เป็นนักการทูตเป็นตัวแทนของประเทศนั้นๆก็จะต้องมีความสามารถรอบตัวทั้งทักษะในการสื่อสารเจรจาและความรู้เรื่องของการเมืองเศรษฐกิจความมั่นคงท่ามกลางบริบทการต่างประเทศที่กำลังซับซ้อนมากยิ่งขึ้นก็อาจจะมีคำถามนะคะว่าแล้วยุทธศาสตร์ในการสร้างนักการทูตของไทยเพื่อที่จะให้ทำงานในระดับเวทีระหว่างประเทศคืบหน้าหรือว่ามีการวางแผนกันอย่างไรค่ะติดตามในบทบาทการทูตไทยในเวทีโลกกับคุณเทพชัยหย่องตอนที่ 3 ค่ะ
อาเซบนั้นประกอบไปด้วยประเทศที่
ผันผวน ไม่แน่นอน ซับซ้อน และเต็มไปด้วยความคลุมเครือ นี่คือภาวะที่โลกของเรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ และความอยู่รอดของแต่ละประเทศ ขึ้นอยู่กับความสามารถในการเจรจาต่อรองในการรับมือกับแรงกดดัน การผลักดันผลประโยชน์ของประเทศตัวเองและการมีบทบาทในเวทีระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นคำถามใหญ่สำหรับประเทศไทยก็คือ เรามีนักการทูต ผู้ที่ดูแลนโยบายต่างประเทศและการค้ามากเพียงพอที่มีความรู้ความสามารถในการรับมือกับความท้าทายเหล่านี้แค่ไหน และเมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านของเราในอาเซียนแล้ว ประเทศไทยอยู่ตรงไหน
ผมคิดว่าข้าราชการกระทรวงต่างประเทศเป็นคนเก่งนะครับมีการศึกษาที่ดีแล้วก็ได้ผ่านข้อมูลอะไรมาเยอะผมคิดว่านักการทูตไทยเนี่ยเก่งไม่ด้อยกว่าอาเซียนเลยแต่ผมเรียนตรงๆนะครับว่าจากประสบการณ์ของผมตั้งที่รัฐมนตรีคลังที่ได้ดูเรื่องเศรษฐกิจระหว่างประเทศตอนเป็นที่ปรึกษาท่านอดีตนายกชาติชาย2 ปีครึ่งแล้วก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอยู่4 ปีแล้วรองนายกที่ดูเรื่องต่างประเทศอีก2 ปีเนี่ย ผมคิดว่าทิศทางจากผู้ใหญ่เนี่ยสำคัญครับคุณเทพชัยครับ ผมว่าผู้ใหญ่ในกระทรวงในหลายๆระดับเนี่ยนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ในรัฐบาลเนี่ยต้องให้ทิศทางต้องให้สัญลักษณ์นะครับว่าไปช่วยกันคิดดูซิว่าประเทศไทยควรจะมีบทบาทที่สร้างสรรค์ในเรื่อง1 2 3 4 5นี่อย่างไรได้บ้าง สถานการณ์ใดที่เราจะมีบทบาทสร้างสรรค์ได้เรามีมือมีไม้เพียงพอไหมที่จะมีเราต้องระดมสมองเพราะว่าอันหนึ่งที่เราอาจจะขาดไปด้วยความเคารพนะครับคือการระดมสมองนะครับระดมเปิดรับไอเดียใหม่ๆนะจากอดีตทูตอดีตปลัดจากภาคเอกชนจากสื่อมวลชน
ถ้าประเทศไทยต้องการจะมีบทบาทที่เด่นชัดมากขึ้นในเวทีระดับภูมิภาคหรือในระดับโลก เราควรมีความคาดหวังต่อนักการทูตและผู้ที่จะดำเนินนโยบายทางด้านการต่างประเทศของไทยอย่างไร
ครับก็มีความเป็นสากลมากขึ้นนะครับแน่นอนแล้วนะครับว่า ถ้าจะให้ประเทศไทยพัฒนาไปมากกว่านี้เราจำเป็นต้องทำงานกับสหประชาชาติอย่างเข้มข้นนะครับในเรื่องของการพัฒนาแบบยั่งยืนนะครับเราจะต้องทำงานกับสหภาพยุโรปกับพันธมิตรของ นะครับ สหรัฐอเมริกากับจีนกับรัสเซีย กับอินเดียที่เข้มข้นมากกว่านี้นะครับเราต้องมีคนรุ่นใหม่ๆที่มีความรู้มีความเข้าใจมีความสนิทสนมกับกลุ่มประเทศเหล่านี้มากขึ้นอย่างที่เคยมีในอดีตนะครับเราจะต้องมีคนไปศึกษาในประเทศเหล่านี้มีความคุ้นเคยกับผู้นำของประเทศเหล่านี้นะครับอย่างที่เราทำมาแล้วนะครับและเราก็จะสามารถที่จะขับเคลื่อน ผลประโยชน์ของไทยผลประโยชน์ของอาเซียนนะครับ ในรูปแบบของไทยเองที่ไม่เผชิญหน้าไม่ก้าวร้าวนะครับไม่ทำให้คนรู้สึกว่าถูกทิ้งนะครับหรือว่า ถูกกดดันนะครับการในการเดินไปข้างหน้า
สองคำครับคุณเทพใจ ทันโลกกับทันเกม คือเราต้องมองออกครับ ว่าโลกมันกำลังจะวิ่งไปทางไหน ใครกำลังทะเลาะกันใครกำลังจะฉกฉวยโอกาส แล้วเราทันเกมไหม เราทันเกมในการที่จะ รู้ ไม่ตกเป็นเหยื่อของ การแย่งชิง โดยประเทศมหาอำนาจหรือบางประเทศนะครับที่จะกระทบกับประเทศไทยแล้วถ้าเราทันเกมเพียงพอเราก็แก้สถานการณ์ได้หรือแม้กระทั่งวางแนวทางที่จะเป็น ยุทธศาสตร์ที่สำคัญไปสู่เป้าหมายที่เป็นประโยชน์ของประเทศได้
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงจะคุ้นเคยกับท่านเหล่านี้เป็นอย่างดีนะครับ ทั้ง3ท่านเป็นส่วนหนึ่งของอดีตนักการทูต และบุคลากรที่ทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักทั้งในระดับภูมิภาคและระดับสากล คุณอานันท์ปัญญารชุน อดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำสหประชาชาติ คุณสุประชัยพนิชภักดิ์อดีตผู้อำนวยการองค์การการค้าโลก และคุณสุรินทร์พิศสุวรรณอดีตเลขาธิการอาเซียน แต่คำถามใหญ่ณขณะนี้ก็คือว่า ทำอย่างไรประเทศไทยจะมีนักการทูตและบุคลากรที่จะทำให้ประเทศไทย มีบทบาทที่โดดเด่นในเวทีสากลได้เหมือนท่านเหล่านี้อีก
ประเทศไทยเป็นประเทศที่ ดีใจและภูมิใจเวลาที่คนไทยมีบทบาทเป็นที่ยอมรับในเวทีระหว่างประเทศ แต่ประเทศไทยไม่มีกลไกในการสนับสนุนคนไทยในเวทีระหว่างประเทศ นะครับเอาตั้งแต่นักกีฬาเป็นต้นมาการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมโอลิมปิกเราดีใจเวลานักกีฬาเราได้เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงแต่ดูมาตรการในการช่วยเหลือสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิชาการหรือเป็นเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องทุน ที่จะให้คนของเราก็ไปมีชื่อเสียงระดับโลกระดับภูมิภาคเนี่ย เราก็รู้กันอยู่ว่ามันเทียบกับประเทศอื่นแล้วมันน้อยมาก นะครับการที่เราจะส่งเสริมให้ผมเห็นก็ตามมาเยอะนะครับคนของเราไปมีบทบาทใน องค์การอนามัยโลกนะครับภูมิภาคระดับภูมิภาคเป็น regional representative ก็ดีจะให้เราเข้าไปอยู่ในองค์การกฎหมายระหว่างประเทศอันนั้นอันนี้ก็ดี ยากมากที่จะให้องคาพยพของรัฐบาลไทยเนี่ยทุ่มสรรพกำลังไปสนับสนุนให้คนไทยคนนั้นเนี่ยได้รับตำแหน่งนั้น ยากมากที่เราจะดึงองคาพยพของทุกกระทรวงมาช่วยกันล็อบบี้ให้คนไทยได้ไปเป็นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ในองค์การทบวงการชำนาญพิเศษ หรือในองค์การสหประชาชาติหรือในธนาคารโลกหรือในอะไรก็แล้วแต่
เราต้องหาตัวบุคคล นะครับที่สามารถที่จะมีบทบาทในเวทีระหว่างประเทศได้ บางครั้ง มันไม่ใช่อยู่ดีๆบุคคลคนนั้นเนี่ยจะโผล่ขึ้นมา เราต้องค่อยๆสนับสนุนให้ คนไทยเนี่ยนะครับ ได้ไปรับตำแหน่ง ที่สำคัญต่างๆเนี่ยซึ่งอาจจะยังไม่ใช่ตำแหน่งสูงสุดนะครับในเวทีระหว่างประเทศอันนั้นก็เป็นทางหนึ่งนะครับ สองบุคคลเนี่ยที่เราเห็นแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีบทบาทสำคัญ ในเวทีระหว่างประเทศนะครับอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศหรือใครที่มีประสบการณ์แล้วก็เป็นที่ยอมรับเราก็ต้องดูว่าเราจะโปรโมทบุคคลเหล่านี้ ให้ไปดำรงตำแหน่งสำคัญในเวทีระหว่างประเทศนะครับคือหลายประเทศเนี่ยเขามองเลยว่า ปี2ปี3ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีตำแหน่งที่ไหนว่างบ้างแล้วเขาก็เริ่มมองคนของเขาแล้วว่าคนของเขาเนี่ยมีใครบ้างที่เหมาะสมแล้วก็ทำแคมเปญกันไป ล่วงหน้าพอสมควรนะครับ ผมคิดว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรถึงขั้นนั้น
การที่ คนของเราอาจจะต้องสูญเสีย ใช้คำว่าพลังงานหรือทรัพยากรกับเรื่องภายในนะเสียจนทำให้ เรื่องการต่างประเทศก็ดีนะครับหรือเรื่องที่เป็นประเด็นสำคัญระหว่างประเทศก็ดีเนี่ย ได้รับความสนใจน้อยจากทั้งสังคมนะครับทั้งจาก บุคลากรในภาครัฐของเราเนี่ยก็ส่งผลนะฮะทำให้คนที่จะเข้ามามีบทบาทนะครับแบบในอดีตที่เราเคยมีเนี่ยมันก็อาจจะหายากขึ้นนะครับความจริงปัญหานี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาที่เจาะจงเฉพาะประเทศไทยนะครับหลายประเทศในภูมิภาคขณะนี้เนี่ย ก็ตกอยู่ในสภาวะแบบนี้
ทุกองคาพยพของรัฐบาล จำเป็นที่จะต้องเข้ามามีส่วนนะครับ อย่างยกตัวอย่างเนี่ยรัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยจะพยายามส่งเสริมให้ คนของเขาเนี่ยเข้าไปทำงานในองค์กรระหว่างประเทศ ประเทศไทยยังไม่มีนโยบายแบบนี้นะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยอย่างรัฐบาลในอาเซียนเนี่ย กรณีเวียดนามเนี่ยจะมีสถาบันฝึกฝนนักการทูตโดยเฉพาะเลย เรียกว่ามีการสอบโดยเฉพาะเลยนะครับ อย่างของเวียดนามเนี่ยเขาเรียกว่า Diplomatic Academy ของเวียดนาม ซึ่งรับนักเรียนเนี่ยปีหนึ่ง 2-3 พันคนเข้ามาฝึกโดยเฉพาะ
อดีตประธานผู้แทนการค้าไทยเกียรติสิทธิอมรมีความเชื่อมั่นว่านักการทูตไทยมีความพร้อมที่จะมีบทบาทในระดับสากล แต่สิ่งที่ขาดคือแรงสนับสนุนและทิศทางจากรัฐบาล
การนำของรัฐบาลความชัดเจนของนโยบายของรัฐบาลด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ผมว่ามันเริ่มจากจุดนั้นนะครับ และเมื่อ ทุกคนที่เกี่ยวข้อง ในฝ่ายการเมืองเนี่ย มีเป้าหมายที่ชัดมีการนำที่ชัดมีการนำคนที่เหมาะสมเข้ามาทำงาน มันก็ทำได้ครับ ผมว่าไม่ จะไปคิดว่าเราด้อยกว่าเขาคงไม่ใช่ฮะ เราก็มีคนที่มีการศึกษาที่มีประสบการณ์ที่ดีเพียงพอที่สามารถที่จะดำเนินได้หลายเรื่องเพียงแต่ว่า เรายัง ขาดการวางแผนที่ดีขาดยุทธศาสตร์ที่ดี แล้วก็ ขาดฝ่ายการเมืองที่อาจจะต้องให้ความสำคัญกับด้าน การต่างประเทศมากขึ้นนะครับ
วิธีการทูตที่เรียกกันว่า Thai Style Diplomacy หรือว่าการทูตแบบไทยๆมักจะเป็นวลีที่ถูกใช้ในการอธิบายถึงวิธีการดำเนินการทูตของประเทศไทย มีคนเชื่อว่าวิธีการทูตแบบไทยๆนี่แหละที่ช่วยให้ประเทศไทยรอดพ้นจากวิกฤตมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็อาจจะมีบางคนที่มองว่าการทูตแบบไทยๆนั้นเป็นการทูตที่อาจจะไม่มีจุดยืนที่ชัดเจน คำถามก็คือว่าการทูตแบบไทยๆหน้าตาเป็นยังไงกันแน่
วิธีของไทยไม่ได้แปลว่าเราหลีกเลี่ยงไม่เผชิญหน้ากับอะไร ไม่ยืนหยัดในอะไรเลยอะไรก็ได้ผมว่าอันนั้นไม่ใช่วิธีของไทย วิธีของไทยเราคือเราสร้างสมดุล นะครับของบทบาทของมหาอำนาจของ major players ที่มีต่อประเทศไทยและมีต่อภูมิภาคนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลเกล้ารัชกาลที่5แล้วเราก็มีสมดุลกับประเทศมหาอำนาจและสมดุลที่เรามีเนี่ยวิถีผมเรียกว่าเป็นวิถีไทยนะครับเป็นการทูตแบบไทยที่เราให้เราอยู่รอดปลอดภัยมาตลอดประการที่2วิถีไทยนี้ทำให้เราเข้ากันได้ทุกฝ่าย เราต้องใช้ความสามารถในการเข้ากันได้ทุกฝ่ายความผมเรียกว่าเป็น just about right นะครับเป็นความพอดีนะครับของประเทศไทยที่เราเข้ากันได้ทุกฝ่ายเนี่ยสามารถดึงทุกฝ่ายให้เข้ามาร่วมกันได้
เราก็จะเน้นการที่เราเป็น bridge builder นะครับ เน้นการที่เราเดินสายกลางนะครับท่าทีเรามีความสมเหตุสมผล นะครับ เราสามารถที่จะประสาน นะครับท่าทีต่างๆ ถ้าเกิดในกรณีที่มันมีความขัดแย้งกัน นะครับ ผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นจุดเด่น ของไทยนะครับ แต่แน่นอน เวลามันก็เปลี่ยนแปลงไป นะครับ ผมคิดว่าการต่างประเทศในปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีความจำเป็น ที่เราอาจจะต้อง assertive มากขึ้นหรือเปล่านะครับ แสดงบทบาทที่เข้มแข็งมากขึ้นหรือเปล่า นะครับ จากที่เราเคยอาจจะ work behind the scene เนี่ย บางครั้งเราอาจจะต้องอยู่แนวหน้านะครับในเรื่องที่สำคัญในเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ของเราในเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ของภูมิภาค นะครับ
จริงๆแล้วเราก็อยู่ในแถวหน้านะครับของประเทศ ซึ่งถือว่ามีบทบาทค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าบทบาทสูงตรงนี้มันไม่ได้เป็นบทบาทที่ ก้าวร้าวนะครับไม่ได้เป็นบทบาทที่ทำให้เกิดการเผชิญหน้านะครับแต่บทบาทโดดเด่นของเราก็เป็นบทบาทของการ ทำให้ทุกคนรู้สึกว่า ทำงานกับประเทศไทยแล้วสบายใจทำงานกับประเทศไทยแล้วเขาก็ได้ประโยชน์ทำงานกับประเทศไทยก็เห็นนะครับจุดร่วมอะไรหลายอย่างนะครับแล้วก็สามารถสงวนจุดต่างหลายจุดได้นะครับ
การทูตแบบไทยๆอาจจะช่วยให้ประเทศไทยรอดพ้นจากวิกฤตมาแล้วหลายครั้งในอดีตนะครับ แต่ว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและความท้าทายอย่างปัจจุบันนี้ แล้วก็ภายในประเทศไทยเองก็ยังเต็มไปด้วยความขัดแย้งทางด้านการเมือง อนาคตของการทูตไทยในเวทีโลก หน้าตาจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในคืนพรุ่งนี้นะครับในตอนสุดท้ายของรายงานพิเศษบทบาทการทูตไทยในเวทีโลกในทันโลกกับที่นี่ThaiPBS ครับ